ໂອ້ ເບິດຊ່ວງກ່ອນ.
ເພາະວ່າ ເປັນກັນເລັກໆນ້ອຍໆ ເຮົາ
ທາງໜຸ່ມເພິ່ນ
ຊື້ແພຢາງມາຄຸມໄວ້ໂລດຊີ້ນະ ມັນຈະບໍ່ຖືກແດດ ບໍ່ແມ່ນຈະບໍ່ຖືກ
ບໍ່ຖືກຝົນເນາະ
ອາຍໝອກອາຍຝົນນະ ມັນຈະບໍ່ດຸ້ງບໍ່ຫຍັງ. ປູນນີ້ສອບໜຶ່ງ 80 ປູນ. ນີ້ເພິ່ນ
ຖ້າເປັນປູນແດງນີ້ຊິແພງກວ່າບໍ່?
ປູນແດງນີ້ແພງ.
ໂອ້
ສາວຕ້າ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າທ້ອງອີກບໍ່ຮະ? ບໍ່ ເນາະ ຄືໄດ້ອ່ອງລອງຢູ່ເນາະ. ບໍ່ ດຽວຕະໜຸ່ມມັນເປົ່າໃຫ້ອີກນະ ໂອ້ ເນາະ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງທັງຝັ່ງລາວ ແລະ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດເນາະ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບສາວແວວຕາ Channel. ມື້ນີ້ສາວແວວກໍມາບ້ານສາວຕ້າຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະມື້ນີ້ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າມີຂ່າວດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ ຂ່າວດີເພິ່ນເລື່ອງເຮືອນ ເລື່ອງບ້ານ ເລື່ອງເຮືອນເພິ່ນຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະເປັນພວກວົງກົບອີ່ຫຍັງຫຼາຍຢ່າງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວແວວກະຍັງບໍ່ຮູ້ນຳບ່າວຕ້າເພິ່ນວ່າເພິ່ນສັ່ງອີ່ຫຍັງມາແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວລໍລົດເພິ່ນມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວ່າມີຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຈັ່ງໃດກະດີມຸກດີໃຈກັບສາວຕ້າເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ ທີ່ມີພໍ່ກັບແມ່ເນາະ ຫຼືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ທີ່ຊ່ວຍໆກັນເຂົ້າມາເລື່ອງເຮືອນເລື່ອງຊານເພິ່ນ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ທັງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ທັງພໍ່ທັງແມ່ທີ່ເພິ່ນຊ່ວຍສາວຕ້າມາ ໃຫ້ບຸນກຸສົນໃນຄັ້ງນີ້ໃຫ້ກັບໄປຫາພໍ່ກັບແມ່ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ທັງພໍ່ກັບແມ່ກໍໄດ້ ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ໃຫ້ລາບລື່ນໃນໜ້າທີ່ການງານ ເຮັດສິ່ງໃດການໃດກະຂໍໃຫ້ເປັນແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນຊີວິດເດີ ສາທຸເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວລົດເພິ່ນມາ ດຽວຖ້າໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍວ່າມີຫຍັງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຖ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີ່ໂທ
ຜູ້ໜຶ່ງຍໍເນາະ
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມາ ມາ ມາ
ຜູ້ໜຶ່ງ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ເອົາດີເຮືອນສາວຕ້າ ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພໍທີ່ໂທ
ໂອ້ ເບິດຊ່ວງກ່ອນ.
ປ່ອຍແອຟຣິກາມາອີກ.
ຄົນຮູ້
ໄປ
ມາເລີຍ ມາເລີຍ ມາເລີຍ
ໂອ້ ໂອ້
ມາຊື່ໆເລີຍ.
เอาไว้กลางรถ
วงกบพี่น้องเอ้ยข่าวดีเฮือนสาวต้าเพิ่นมาฮอดเรียบร้อย
แล้วเขาจัง หาไว้ต่างหากที่ให้เป็น ลงก่อน มีวงกบ มีใบประตูแล้วก็ มี ลูกแก้วเนาะ
โอ้มาครบเลยเนาะ
มีเหล็ก น้องเลย ถือว่าครบเม็ดเช็ดอยู่นี่บาทเนี่ย
ฮอดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่า
หลายอย่างมาฮอดเฮือนสาวต้ามื้อนี้เอ้าพี่น้องเอ้ย
พอใบประตูนะที่แรกนะบอต้าว่าสิบ่เอามาได้พี่น้องเนาะว่าสิแบบว่าให้มัน
มามื้อนี้ก็มาพร้อมข่าวดี เนาะให้เพื่อนพี่น้องได้เห็นนำกัน
สำเร็จเสร็จสิ้น
ข่าวดีเฮือนสาวต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วอย่าง คักแน่ซะก่อน
ตอนนี้กำลังขนลงพี่น้องเอ้ย กำลังขนลงเนาะตอนนี้วงกบ
วงกบ
เออเนาะ
หาวงลองไปตาเนาะ
หาวงเนาะ โดยสบายด
โอ้ยสบายดีเด้อีเนาะเดี๋ยวมาฮอดเรียบร้อย วงแต่ว่ายังใบยัง บานปอกบานพับมันนี่บอต้ายังบริสร้างมานะเนาะเดี๋ยวสิไปเลือกซื้อ
ตัวนี้ว่า
อีกเทื่อนึงนะ
โดยถึงว่ารายการนี้มีจักรายการนี่คือหลายอย่างแท้
มี อันนี้เอิ้นปองเยี่ยมเนาะปองเยี่ยมแล้วก็
แม่น
วงกบในห้องแล้วก็ วงกบหน้าบ้านดีนะประตูใหญ่แล้วก็วงกบประตูหน้าใหญ่
โอ้ประตูใหญ่เนาะ วงกบใหญ่วงกบน้อย
จากใบประตูวันนี้ คือใบ
โอ้มาพร้อมกันเลยใบกะ
แม่ คือใบนะบอต้าที่ชื่อแค่ยางมาคุ้มไว้
แล้วค่อยใส่เนาะ
ที่ชื่อมาคุ้มไว้เพราะว่า
ถ้าใส่บัดเดียว
ท่านที่พาไว้ทหารเพิ่นกะมันโดนนะ มันโดนโพด
แม่น
เฮาบ่ฮู้ว่า จักอาทิตย์
ความลงแล้วความลง
จักมื้อสิแล้วนะแต่ทางอ้ายเพิ่นว่าย่านแบบว่า
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
สิได้ยามเพิ่นเอาเครื่องเอาของเข้ามา เอาปัจจัยเงินจ่ายคำกันแหละเนาะเพิ่นก็
แม่นเอามาไว้เฮาพี่ได้ดีที่สุด ถือว่ามีหลายอย่างอยู่มื้อนี้เนาะเบิดไปหลายล้านอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย10กว่าล้านบ่นับข่อยว่า
โดย 14 ล้าน 3 แสน
ป๊าทิโท
แต่ทีขอรุดมาแล้วอยู่30,000
เนาะพอได้เลขกลมบ่
พอได้อันว่า น้ำเย็นจะขวดได้นะ
เนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาลงอยู่พี่น้องเอ้ย บ่นุ่มเพิ่นเนาะสบายดีเด้อบ่นุ่มเด้อ
นี่แหละบ้านใหญ่
สบายดี
บ้านใหญ่
มาสิให้น้องแววตาเพิ่นเป็นมือกล้องให้ว่าแล้วก็เจ้าสบายดีแล้วบ่นี่เนาะ
เอาตัวนี้ลงอยู่แล้ว
ยังแล้วว่าเนาะ
โดย
เอา
โดย
เอาเนาะ
ไป
สบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน
สบายดี พี่น้อง โดยเพราะว่าวันนี้มา สองคนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็ได้
โอ้
อันนี้ก็ได้เดี๋ยวดึงตรงก่อน
เบิ่งเอาตัวนี้มันนี่เอาไว้อัน พี่คนก็ได้พอมื้ออื่นช่างเพิ่นก็สิมาแล้วมื้ออื่นช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดแล้ว
เอาลงไปลงก็ได้
คือว่าเขามีในห้องอยู่บ่ทุกคน
บ่ห้องก็ตั้งไว้ก็ได้
เนาะ
ติ๊กได้เหรอ
แต่เอาตัวที่ว่าเพิ่นบ่นี่เฮ็ดก่อน
ตั้งไว้เลย ตั้ง
บ่ล่มบ่บ่ล่มบ่
บ่ล่มเนาะ
เบิ่งได้
อยู่ห้างก็พิงไว้จังซี่
เพราะว่าอันช่างเพิ่นว่ามื้ออื่น
อันนี้เป็นວົງໃຫຍ່แท้บ่ตา มันแม่นหยังอันนี้
อันนี้เรียกวงประตูใหญ่หน้าบ้านนะ
อ๋อ เฮ็ด
คือน้องปลาเด้ ประตูทางเข้าเลยนะ
โอ้
นี่เฮาตั้งแค่นี้แล้ว
สรุปแล้วประตูน้อยนี่ก็หลายประตูอยู่เนาะ
แม่น ก็พอดีใบใหญ่มันก็แม่น
ตัวนี้ใกล้ไว้นี่เนาะ เอาไว้
สี่ใบห้าใบ
โอ้
อันนี้นี่บ่แล้ว บ่แล้วนี่เฮาเก็บกู้เตียงรองไว้เตียงนี่ก็ได้เนาะ บ่าวนุ่มเนาะ พวกกันว่า อันใบน้อยใบใหญ่มันนี่ บ่แล้วเฮาจั่งไว้
ถือว่าทีมงานเพิ่นก็มาสองคนเนาะ ทางผู้จัดส่งเพิ่นก็ได้
เพราะว่า
กันเล็กๆน้อยๆ ทางบ่าวนุ่มเพิ่น
เฮาสิซื้อแพยางมาคุมไว้โลดสินะ มันจั่งบ่ถืกแดด บ่แม่นจั่งบ่ถืก
บ่ถืกฝนเนาะ
อายหมอกอายฝนนะ มันจั่งบ่ดุ้งบ่หยัง จี้เบิ่งนำกันก็คักเนาะพี่น้องเนาะ ว่า แต่ว่า
มันเบิดน้ำแล้วนี่ มันก็
ฮะ
มันเบิดน้ำแล้วเพิ่น
มันเหี่ยวแล้วเนาะ
มันเหี่ยวแล้ว
บ่แห้งดอก
เพราะว่าถ้าว่าวงใหม่ๆเนาะ วงใหม่ๆน่ะ เฮาซื้อมาบัดเฮาใส่แล้วมันเหี่ยวพี่น้องเนาะ
แม่น มันสิอันนั้นห่างออกจากกันเด้
เหี่ยวมันดุ
ตัวนี้มันเบิดน้ำ
อันนี้ก็บ่แม่นว่าเพิ่นดอกเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แบบว่า
ถืกลีนบ่หรือถืกฝน
บ่แล้ว แบบว่ามัน
ไม้มัน
ถืกอายฝนอายหยังแล้วมันหนาว แต่ว่ามันบ่ได้ดอกดอก
ทาสีงามงาม สะอาด ปูนนี่เด้
ปูนบาดนี้ ปูนนี่
มีปูนนำอีกเนาะ
ปูนนี่เบิ่งเบิ่ง
ไว้ใส่บาดนี้
เอาไว้ใส่เนาะ ขนมเนาะ
ไว้ที่นี่พวกเอาก็ได้บ่
วางไว้นำวงกบเลย
เอาลงบ่อนใกล้ๆนี่ก็ได้ แต่ว่าหาไม้ฮองอยู่ครับ
หาไม้ฮองก่อน
ไม้ฮองก่อน
ปูนจักสอบก็บ่ตา ตัวหนึ่งบ่
เอา
เออ
ปูนนะ วางสอบ
ก็มันทางนี้ คนมาอยู่พระทำมัน
แพยางเฮานี่แหละ เฮาเอาแพยางพกเอาได้ก็ สายไฟนี่ก็ 70 เมตรบ่ เพราะว่าเพิ่นว่า 70 เมตร ว่าบ่ฮอดนี่ บ่ฮอดนี่เตรียมเลยเนาะ ไม่ได้น้อยเลยก็บ่ฮอด แต่ว่าเพิ่นเขียนไว้นี่ก็ 70 เมตรพี่น้อง
มาจากโรงงานเลย ยังบ่ได้แกะ
อันนี้นะ อ๋อ ว่า
มาจากโรงงานแล้วก็ส่ง
ถือว่าคักเลยเด้อพี่น้องเนาะ ก็หนึ่ง บวก
เอาปูนลงบาดนี้ เตรียมวางที่ไว้เรียบร้อย
ເມືອລະບໍ່?
อายเพิ่น
แกไว้โฮม
สบายดี
บ่ ยังไปหาน้องโมอยู่ โอเค ปูนแดงนี่ถ้าเอามาหลังว่า เพราะว่าถามช่างเพิ่นว่าปูนแดงยังบ่ได้ใช้ดอก เพราะว่าเฮาก่อแล้ว เฮาจั่งได้ใช้ปูนแดงนะ
เทพื้นบ่
ปูนแดงโตตอนเฮาเท
เทคาน
ทับหลัง เทคานทับหลังຫັ້น โตนั้นจั่งได้ใช้ ก็เลยว่าเป็นชั้นได้เอาเขียวมาก่อน
ออกเด้อบ่าวหนุ่มเด้อ ควันกุ่มๆ อยู่จะเบิ่ง ควันกุ่มๆ อยู่ ออกเด้อว่า
แร่ทรายนี่ 3 ล้านนะพี่น้องเนาะ
ปาทิโท หลังละเท่าใดนี่
ฮะ
หลังเท่าใดนี่
3 ล้าน
หลังหนึ่ง 3 ล้าน
แม่น
หลังใหญ่เลย
รถหกล้อ รถคันใหญ่เพิ่นน่ะ
โอ้ รถคันใหญ่
แม่น หกล้อคันใหญ่ เพราะว่ามันเพิ่นเว้า 10 แมตรก้อนนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้า 10 แมตรก้อน
ข้อยก็บ่ฮู้ดอก ข้อยก็ไปซื่อ
10 แมตรก้อนนี่ 3 ล้านพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ตามเพิ่นเขียนนะ ว่าเป็นเหล็กนี่ เหล็กนี่เส้นหนึ่ง 65,000 เหล็ก เหล็กนี่เส้นหนึ่ง 65,000
ตัวเส้นน้อยๆ เด้
นี่ แต่ปูนนี่สอบหนึ่ง 80 ปูน นี่เพิ่น
ถ้าเป็นปูนแดงนี่สิแพงกว่าบ่
ปูนแดงนี่แพง
โอ้
แดงมันแห้งไว
แต่ว่าถ้าเฮาไปซื้อเองนี่ 80 ได้ บัดนี้ แต่ว่าเพิ่นมาส่งที่เพิ่นก็ไล่ค่าน้ำมัน
หลายๆ อย่างเนาะ เพื่อมาฮอดอีก
บัดทรายเด้ค่ะ ตามเขามาบ่
ยังทันมา ไกลๆ มา
เป็นที่ใดจังว่าเป็นตาขึ้นได้อยู่บ่นี่
หนทาง
เพิ่นว่าต้องดันเข้ามาในพี้ได้
ได้อยู่หรือวะ
เนาะ มันก็
ตัวใด
อันนี้เด้อนี่ทาง
ได้มาเลย
เนาะ
จะจวดมาเดียวนะ
เพิ่นรับประกันแล้วว่าได้เนาะ
โลด
ได้คือได้ เพิ่นรับประกันแล้ว แม่นรถเพิ่นบ่นี่ อืดๆ อยู่นี่
ไหน ว่าแล้วไวใช่บ่เนาะ
คือได้ยินเสียงดืดๆ อยู่ซั่นดอก
เจ้าก็สิอยู่ท่าแห่ทรายมาพุ่นหรอ หรือว่าคนละเจ้าบ่
เจ้าเดียว
เจ้าเดียว
แล้วก็ฮู้นะคือว่าเคยมา
บ่แต่ว่าเห็นก็สิลัดเอาเพิ่นสิดอกนะแต่ว่าเจ้าเดียวเพราะว่าอยากจ่ายเงินที่เดียวเลยที่นะ
ไม่ไล่รวมมาเลยบ่
แม่นๆเพิ่นไล่รวมเบิดล่ะ แต่ว่าของมาครบแล้วจ่ายจวดเบิดบัดเดียวสินะ
แม่นๆ เปิดทางนั้นเฮ็ดหยังอะนะ
บ่หยังบัดนี้ โอ้
โอ้ ไผอยากกินเมี่ยงบ่พอนะ
เจ้าเมียถือผ้าอยากเนาะ
เนาะ
ยังบ่มีเมียเลย
โอ้ ทางเขา
เนาะเพิ่น
เพิ่นมาส่ง
โดย
โดย สบายดี ป้าที่โต
มะข้อก็เหลือเท่านี้แล้ว
หือ
ข้อเหลือเท่านี้
เอาขึ้นมา ขึ้นมา
ยันเพิ่นบ่มักข้าวโพดก็เลยแยกนะ
อ๋อ โถเนาะ
อ๋อ หอมปลาแดก
เป็นผู้สาวก็กินปลาแดกอยู่ว่าจังไงเนาะ
อ้าว ข้อพี่น้อง
จ้ำเดียวว่า โอ้ย กินข้าวก็ยังจ้ำเกลือ ใส่กะแม่นอีหลีได้พี่น้องเนาะ มีแต่พริก มีแต่เกลือ มีแต่ปลาแดกหั้นนะ
เอาพริกขาดตัวนี้
ไป ไป ใส่ไปตั้งไว้เนาะ จักหน่อยขวมอาอี้ลงหั่น โอ้ย สิบ่ได้กินซะแล้ว เอ้ย พี่น้องเอ้ย
เอาบ่าวยาวกิน
อันเคียนว่า อันนี้น้ำเพิ่นนะ เออ เอาไว้แจง เออ แล้วก็สายไฟเฮานี่บัดนี้ สายไฟเฮานี่เอาไปไว้หั่นก่อน ว่าตัวนี้ให้ทางช่างเพิ่นจัดการ หรือว่าถ้าเพิ่นบ่นี่ก็เดี๋ยวสิต่อให้ก็ได้ เพิ่นบ่มั่นใจหรือว่าบ่เคยต่อก็ได้ ต่อปลั๊กเสียบเอาได้ บ่แม่นสิไปหาเสียบเข้านำกระดุมกระดาษมันได้ มันยาก มีแต่ต่อปลั๊กเสียบไปเสียบเอาหั่น
เออ
ถือว่า โอ้มาเดียว
ทาง มา มา
อย่าง
จบแล้ว
โธ่ แหน่บาดนี้ เขินเด้บาดนี้เนาะ
ชมเลย
ได้เนาะ ให้สิกล้า
ชื่อว่าชม
ผู้บ่าวเว้ย
บ่เขินเนาะ
แต่ว่าเพิ่นมีเมียแล้วจัก
บ่มีเพิ่นว่า
ยังบ่
โสดอยู่
เออ
โสดได้ว่ะ
โสดลูกหนึ่ง <laughs> คือบ่าวต้านี่โสดลูกหนึ่ง
โสดอยู่แต่ลูกติดบ่
โสดลูกติด โสดแต่ตอนมาส่งปูนเด้อ ใช่
หลังปูนกันมีคือเก่า
แม่น ยามมาแลงน่ะบ่โสด เนาะ บาดนี้ว่าแต่อาย บัดบ้ายเข้าบ้ายเข้าเลยเนาะ
สุดท้ายบ่อายเลยบ่
ข้อยเว้าอยู่มันสิแพ้กินอันหอมห้วยนี่บ่
บัดหน้าสิ
ช่วงนี้งดบ่จ้า
หืม
ช่วงนี้งดก่อน
ย่านมันย้วย ก็เว้าชื่อมันชื่อยังเก่าค้างแหละ
ลำบากเนาะ ຄືທຳມະຊາດ.
ເອົາໄປເຜີຍທຳມະຊາດໄດ້.
ນະ ກິນກ່ອນຂ້ອຍກໍໄດ້ ຢາກນະ.
ໄປກັນຍຳມາ ຍຳມາ.
ມັນອົດບໍ່ໄດ້ເດ້ ໝູ່ລົດທຳປາກຈັບໆ ຈັບໆຢູ່ເນາະ.
ກິນຫອມ ແຕ່ບໍ່ນຸ່ມຢູ່ໄກໆ ຄືຍັງຍຳມາຢູ່.
ວ້າຍ ຄັກເລີຍ. ມື້ອື່ນນີ້ຊິເຂົ້າໄປຊື້ອັນນັ້ນມັນ ແຕ່ວ່າບານມັນເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ເຝົ້າໃຊ້ດອກ ບານພັບມັນນະ ເພາະວ່າຕົວໃດມັນຈຳເປັນໃຊ້ແຫຼະ ທາງຊ່າງເພິ່ນຊິບອກດອກ ເພິ່ນວ່າ.
ແຕ່ມື້ໃດເພິ່ນຊິມາລົງມືເຮັດ?
ເພິ່ນວ່າມື້ອື່ນນະ. ອອກມາແລ້ວແມ່ນມື້ອື່ນເພິ່ນລຸຍຢູ່ໃດ໋.
ອອກມາພ້ອມແລ້ວແມ່ນລຸຍເລີຍ. ວ່າແລ້ວກໍເຮັດແລ້ວ
ວ່າຍັງຊິໄດ້ເອົາອີກຫຼາຍແນວຢູ່ນະ ນຳເຂົາອ້າຍເພິ່ນນະ ແລ້ວຈັ່ງວ່າຫາແຕ່ຕົວຄັກໄດ້ວ່າເນາະ ຢ່າຫາແຕ່ເລືອກອັນຕົວຂີ້ຮ້າຍອອກມາໜ້າໄດ້ວ່າ. ຈັກໜ່ອຍເຮືອນຫຼັງນີ້ອີກນີ້ ເຮືອນຫຼັງນ້ອງໝູອີກຈັກໜ່ອຍນີ້ ຍັງຫຼັງໃຫຍ່ຫຼັງນະ.
ຊ່າງດຽວກັນບໍ່ ຫຼັງນີ້ກັບຫຼັງນັ້ນ?
ຄົນລະຊ່າງ ແຕ່ວ່າຖ້າທາງທີມງານເຮັດກະ ສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ໄປເອົາຮ້ານອ້າຍເພິ່ນລະ ເອົາໄອ້ຕອກໄອ້ຕຽງ ບໍ່ຕອກບໍ່ຕູນ ເອົາເລື່ອງກັນນະມັນງ່າຍ. ສາວຕ້າບໍ່ແມ່ນເຈົ້າທ້ອງອີກບໍ່ຮະ? ບໍ່ ເນາະ ຄືໄດ້ອ່ອງລອງຢູ່ເນາະ. ບໍ່ ດຽວວ່າຕະໜຸ່ມມັນເປົ່າໃຫ້ອີກນະ. ໂອ້ ເນາະ ນອນຢູ່ຕາລ່າງກໍລັກທ້ອງນີ້ບໍ່ໄຫວເດ້ເນາະ.
ອອກມາເພາະວ່າຄືບໍ່ຄືກ້ອຍ ເພາະວ່າຄົນກາງບ້ານເທົ່ານັ້ນນະ.
ຢາກະທ້ອງບໍ່ລົງແນ່.
ຂອບໃຈວ່າຕາເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ພາກັນກິນສົ້ມກິນແຊວ
ຄືກັນນະ.
ມັນຈະເອົາເຄື່ອງຂອງລົງ ພໍມີແຮງ.
ທ້ອງບໍ່ລົງ.
ຍັງກິນຫຼາຍອະ.
ກິນແຊບ.
ປາຄໍ່ນີ້ບໍ່?
ແຊບເບິດທຸກຢ່າງ.
ທາງເຮືອນເອື້ອຍຈ້າເພິ່ນກໍຍັງດຳເນີນຕໍ່ຄືເກົ່າເລື່ອງຮົ້ວເພິ່ນເນາະ ລັກຂາວສະຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ຮັບຂ່າວດີທາງສາວຕ້າເພິ່ນກໍໄດ້ ຄອບຄົວເພິ່ນ ຈັ່ງໃດກໍດີມຸກດີໃຈນຳເດີເອື້ອຍເດີ ທີ່ວ່າໄດ້ຮັບຂ່າວດີມາອີກ ຖືວ່າຫຼາຍອີ່ຫຼີເດ້ມື້ນີ້ເນາະ. ຄືຊິມາສອງລົດພຸ້ນຈັກມື້ນີ້ ມາແລ້ວລົດໜຶ່ງ ຍັງອີກລົດໜຶ່ງ ລົດແຫ່ລົດຊາຍ. ຖືວ່າຖ້າວ່າໄດ້ອຸປະກອນແລ້ວແມ່ນເພິ່ນມາເຮັດເລີຍເນາະ ເພິ່ນບອກ.
ໂດຍ ເພິ່ນວ່າຊິມາເຮັດເລີຍ.
ຊ່າງກະຈົ່ມຢູ່ໄດ້ມື້ນີ້.
ຮະ?
ຊ່າງກະຈົ່ມຢູ່ມື້ນີ້.
ຈົ່ມຫຍັງອີກ?
ໂອ້ຍ ຄັນເພິ່ນບໍ່ມາມື້ນີ້ ເພິ່ນໄປສະຫວັນແລ້ວອະ.
ປ້າ ທີ່ໂທໄປ ຄືວ່າໄປສະຫວັນ ມີວຽກເພິ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນວ່າຫຍອກ?
ເພິ່ນເຄີຍເຮັດໄປສະຫວັນ.
ໂອ້ ຄວາມໝາຍວ່າທາງຊ່າງຄອນນີ້ເພິ່ນເຄີຍເຮັດຢູ່ສະຫວັນເນາະ. ເພິ່ນເຄີຍເຮັດຢູ່ສະຫວັນແຫຼະ ເພິ່ນມາເຮັດຢູ່ພີ້ນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນສາວຕ້າເປັນຫຼັງແລກທີ່ວ່າເພິ່ນເຮັດບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ ເຮືອນແມ່ນ້ອງເບິ້ນ.
ໂອ້ ກໍເຮືອນແມ່ນ້ອງເບິ້ນເນາະ ອັນທີ່ເພິ່ນເຮັດ.
ເຮືອນແມ່ນ້ອງເບິ້ນນະ ເພິ່ນແບບວ່າປູກະໂລ.
ໄດ້ເນາະ ຄືວ່າຕິດຕາມຢູ່ ເບິ່ງຊ່ອງ
ຈັ່ງໃດກໍດີມຸກດີໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນຊ່ວຍໆກັນເຂົ້າມາອີກ ກໍຄືການກໍ່ເນາະ ກໍຄືຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງຄົບໝົດເຊັດເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມທີ່ເລີຍ. ມີແຕ່ວ່າສ່ວນອື່ນໆກໍຍັງບໍ່ຟ້າວເນາະ ຄືຍັງເປັນກະໂຫຼ ສາບ ເທພື້ນເນາະ ຫຼືອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ພີ່ນ້ອງກໍຍັງບໍ່ທັນມີ ແຕ່ກໍເປີດສົມທົບຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າມີຜູ້ໃດຢາກຊົດຊ່ວຍກັນເຂົ້າມາ ກະຍິນດີຮັບເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ເດີ ທາງສາວແວວກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຜູ້ໃດກໍໄດ້ເນາະ. ເຫຼັກກະຈັກຊິວ່າຈັກເສັ້ນ ຄືຊິຫຼາຍເສັ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ອັນນີ້ເຫລອ ເປັນເຫຼັກ 6 ບໍ່? ອັນນີ້ເຫຼັກຫຍັງກ່ອນ?
ແມ່ນ
ເຫຼັກ 6 ອັນນີ້ນະເຫຼັກ 10 ເຫລອວະ? ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ເຫຼັກ 6 ເຫຼັກ 10 ເບິ່ງ ນັບເບິ່ງດູຕະໜຸ່ມຈັກໂຕ ເພາະວ່າ
ຕົວນີ້ກ່ອນເນາະ.
10 ໂອເຄ.
ເຫຼັກຕົວນັ້ນນີ້
16
ໂອເຄເນາະ. ໂອ້ ເພາະວ່າຊ່າງເພິ່ນສັ່ງເຫຼັກ 10 16 ໂຕ.
ທັງນ້ອຍທັງໃຫຍ່ເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ ໂຕນີ້ເຫຼັກອັນນີ້ນະ 10 ໂຕເພິ່ນສັ່ງ. ຖືວ່າ
ຮ້ອງເຫຼັກຫຍັງກໍເພິ່ນຮ້ອງໂຕນ້ອຍໆນີ້?
ເຫຼັກ 6 ໂອ້ ເຫຼັກ 6 ເຫຼັກ 10.
ເຫຼັກ 10 ນີ້ເປັນລວດເປັນລາຍຄືຂີ້ເຂັບເນາະ.
ແມ່ນໆ ຖືວ່າຄົບເນາະ. ແລ້ວກະບານປະຕູເຮົາ ບານປະຕູ
ນັບເບິ່ງເຄື່ອງ
ມາແລ້ວ
ກຳລັງຊິມາ.
ບານປະຕູ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ.
ປູນເດ້ສະ ນັບເບິ່ງຢູ່ ຄົບຢູ່ບໍ່ ບໍ່ນຸ່ມ?
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ພໍດີເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ນີ້ ວົງໜຶ່ງ ມັນມີສອງໃບເດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ວົງໜຶ່ງມັນຊິມີສອງໃບ ພໍດີ
ພໍດີເນາະ ຖືວ່າໂອເຄ ຂອງມາແລ້ວຕ້ອງນັບໄດ້ເນາະ.
ພໍດີ ໜຶ່ງໃບ ສອງໃບ ສາມໃບ ສີ່ໃບ ຫ້າໃບ ຄົບຫ້າໃບຢູ່ບໍ່? ໃບໃຫຍ່ຕະນົບນັບດູ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ
ຄົບແລ້ວ
ຄົບເນາະ. ໃບນ້ອຍເດ້
ຄົບ
ນັບກັນເດ້
ບໍ່ຄົບເລີຍ ລຽບຮ້ອຍເລີຍເນາະ.
10 ພໍດີ
ໂອເຄ ນັ້ນເດ້
ວົງ ວົງ ວົງ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ໂອເຄ
ໂອເຄເລີຍເນາະ.
ຄົບ ປູນ ປູນ 20 ສອບ
ຈະມາເອົານົມໃຫ້ສາວຕາເພິ່ນກ່ອນ.
ແລ້ວກະ
ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ລົດແຮ່ລົດຊາຍມານີ້ ຊິເຂົ້າມາໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ? ເພາະວ່າລົດເພິ່ນຄືນີ້ກະຖືວ່າເຂົ້າມາຍາກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທ້ ສົງໄສລົດແຮ່ລົດຊາຍມາແລ້ວພຸ້ນ ໂອກໆ ມາແລ້ວພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນແຕ່ຂາວແວບໆ ຢູ່ເນາະ. ຫາກະມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງລົດແຮ່ລົດຊາຍເພິ່ນກະ ທາງນີ້ກະຈ່າຍເງິນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພາະວ່າຫຼຸດໃຫ້ 30,000 ປາຍມັນ
ແຕ່ວ່ານັບຄົບແລ້ວກໍໄປຫຼິ້ນເພິ່ນພຸ້ນ ຄົບແລ້ວ
ຄົບເນາະ. ແຕ່ກໍຕ້ອງນັບໃບມັນເບິ່ງ
ຕ້ອງນັບໃບອີກ
ນຳກັນ
ນັບຊ່ອຍກັນ.
ຕາຕາ ຈັບຕາເບິ່ງຄັກໆເດີ ຈັບຕາເບິ່ງຄັກໆໄດ໋. ຕາໜຸ່ມເອີຍ ຖ້າບອກເພິ່ນອັນນີ້ກ່ອນເດີ ວ່າເອົາລົດຄັນນີ້ອອກກ່ອນ.
ຜູ້ນີ້ນີ້ຄ່ອງແຄ້ວເລີຍເນາະ ຜູ້ນີ້ເນາະ.
ນ້ອງຄູ່ເຂົາແຫຼະ.
ກໍສູງອີ່ຫຼີເນາະ ບໍ່ຕາ ຖືວ່າ ແຕ່ພໍມື້ນັ້ນຈັ່ງວ່າຢ້ານອັນນັ້ນ ຢ້ານກ້ອນບລັອກ ອັນຖາງເພິ່ນ.
ໃຫຍ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນລົດໃຫຍ່ເລີຍໄດ໋.
ດຽວຫາກະມາແຫ່ຊາຍ ຖືວ່າລົດໃຫຍ່ເລີຍເນາະ ເອົາມາພໍເລີຍ ເຄື່ອງກໍ່ນີ້.
ບອກເພິ່ນຈອດໄວ້ກ່ອນ
ເພາະວ່າລົດຄັນນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກ. ທາງນີ້ເພິ່ນຍັງນັບເງິນຢູ່ ດຽວມາຫາທາງສາວຕ້າເພິ່ນກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວລູກເພິ່ນນອນບໍ່ ລູກຊາຍເພິ່ນ? ໂອ້ ລູກຊາຍນອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊື້ນົມມາຝາກອີກມື້ນີ້ກໍໄດ້.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍເນາະ ຜູ້ວ່າທີ່ໂທທາງນ້ອງຕົ້ນກ້າກໍໄດ້.
ນອນ ລົດເຂົ້າມາ
ນອນຄືເກົ່າ. ບໍ່ໄດ້ຍິນຫຍັງນະນີ້ບໍ່? ໜູເຂົ້ານອນເວັນເດ້ນີ້. ນອນແບບບໍ່ອີບໍ່ອະເລີຍ ນອນແບບສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບຊິວໆນຳເນາະ. ເງິນລົດແຫ່ລົດຊາຍຫາກັນມາ ສ່ວນລົດຄັນນີ້ກຳລັງຊິອອກໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
สຽงรถเพิ่นนี่น้องโอกเລີย.
ມາ ມາ ຂອບມຸກຂອບໃຈພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ເອົາ ນີ້ລະ ໃຫ້ສາວຕ້າກັບບ່າວນຸ່ມຂອບມຸກຂອບໃຈພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ກໍຝາກຂອບມຸກຂອບໃຈພໍ່ກັບແມ່ເດີ ທີ່ຊື້ເຄື່ອງອຸປະກອນເຮັດເຮືອນໃຫ້ລູກ ກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຄວາມເຈັບຢ່າສູ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີ ພໍ່ກັບແມ່ໃຫ້ມາສ່ຳໃດ ກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼກັບຄືນຫາພໍ່ແມ່ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ ຂໍໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຂໍໃຫ້ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຕະຫຼອດໄປເດີ ສາທຸ.
ສາທຸ.
ຂໍຝາກຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງບ່າວຕ້າ ແລ້ວກໍສາວແວວ ບ່າວຫວຽດຫຼາຍໆ ແລ້ວກໍໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ສາທຸ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວຕ້າເອງກໍຄືກັນ. ໄປ ບ່າວນຸ່ມ ບັດນີ້ເຈົ້ານະໄປບອກເພິ່ນ ຖ້າວ່າກະບໍ່ໄດ້ແລ້ວເອົາໝອກເອົາໄມ້ໃສ່ຈະດີສາກ່ອນເນາະ. ມາ ບັດນີ້ເຮົາກໍ ເພິ່ນກໍອວຍເລີງເອີງເລງມາແລ້ວ.
ເຂົ້າໄດ້ຢູ່ບໍ່ນໍນີ້?
ຢືໄປເລີຍ ຢືໄປເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງເບຣກ.
ມາເນາະ.
ຈັ່ງໃດເນາະ ກັ້ນໃຈເດ້ ຂ້ອຍຊິເຂົ້າໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ໄດ້.
ເພິ່ນຮັບປະກັນວ່າໄດ້ກໍຄືໄດ້.
ບໍ່ ບໍ່ເນາະ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ
ເອົາໄປແປ້ນໃສ່ເດີ.
ເພິ່ນຊິເຂົ້າໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ແມ່ນ.
ແມ່ລະຊາຍເພິ່ນກໍມາແລ້ວ ຈັ່ງໃດສາວແວວຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ໄວ້ຕໍ່ກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ ບາຍບາຍ.